สวัสดีครับผมชนุปจีนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำมันเครื่อง enduro นะครับ สำหรับ ลูกค้าสายไดโลทั่วไปนะครับ ตัวนี้ครับ ฮิตในหมู่4วาล์วนะครับ2วาล์วก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับขนาด4วาล์วยังใส่ครับ น้ำภาษาอะไรกับ2วาล์วรถลูกใหญ่ๆนะครับผม มาแต่เนี่ยผมจะวัดกำลังอัดนะครับ ก่อนที่จะ เปลี่ยนถ่ายนะครับ อันนี้ยังไม่หมุนนะฝายังไม่หมุนนะครับแต่ผมจะหมุนให้ดูนะครับผมเลยวัดกำลังอัดกันก่อนครับไป จะไปตัดตอนวัดกำลังอัดกันนะครับพอดีว่าจับคนเดียว มาเราลองวัดกันนะครับ กำลังอัดนะครับผม ก่อนเติมนะครับอันนี้ก่อนเติมยังไม่ได้เติมนะครับ มา โอเคครับผม อันนี้สายไม่ค่อยดีนะครับมันรั่วก็อันนี้รถ59ชัก3นะครับอันนี้มันรถน้องเขาหลวมนะครับก็เดี๋ยวลองถ่ายเครื่องแล้วเติมไปดูนะครับผม ไปเดี๋ยวไปถ่ายน้ำเครื่องกันครับ แล้วถ่ายน้ำเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมมาเติมมาดูฝานะครับดูครับนี่ครับยังไม่เกิด ยังไม่ได้เจาะนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะแล้วเติมไปเราวัดกำลังอัดกันนะครับมา โอเคผมเจาะเลยครับ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ประมาณ150นะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเติมไปแล้วนะครับ แล้วมันจะไปเคลือบแหวนหรือเคลือบ ลูกสูบนะครับ ในช่องรั่วหรือรถที่มันไม่มีกำลังนะครับ ให้รถมีกำลังขึ้นนะครับตัวนี้ช่วยสำหรับรถหลวมๆรถเก่าๆนะครับหรือว่ารถ ที่กำลังอัดน้อยๆนะครับถ้าอยากได้กำลังอัดเยอะๆขึ้นมานะครับตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับน้ำมันเครื่อง enduro เพราะว่าสีวาล์วผมเห็น ดูสีครับสีฟ้าเป็นไงครับสีสวยๆนะครับผม หอมมากครับน้ำมันเครื่องครับ enduro นะครับผม มาครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมัน enduro นะครับตัวนี้ครับ W 2050นะครับผม เราวัดกันมาอัดกันครับมา ครับไป เร่งให้สุดเลยนะแต่ มาครับ เห็นไหมครับมันกระดิกเลยมากระดิกเลยมาเห็นไหมครับกระดิกเลยมาจาก150มาหน่อยนึงครับเห็นไหมครับ160พอรับ แรงนะครับผม นะครับตอนแรกครับ มัน150นะครับมันกระดิกขึ้นมา160เนี่ย ไอ้10เนี่ยครับมันมีผลเยอะนะครับสำหรับรถดันโลนะครับ ช่วงท้ายๆรถกำลังขาดนะครับผมแนะนำนะครับตัวนี้นะครับผม10นี่ก็มีผลนะครับสำหรับรถสายดันโลนะครับ ก็ มาครับแนะนำตัวนี้ครับ enduro ครับผม หนึ่งเลยครับ เทสนะครับคุณสมบัติ รถหลวม หรือว่ารถไม่มีกำลังอัดนะครับแหวนหลวมนะครับรถเก่าๆนะครับ สายดันโลนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผมเพิ่มกำลังอัดเข้าไปนะครับเคลือบร่องแหวนนะครับ โอเคครับผมก็ ตัวนี้นะครับ59ชัก3นะครับ รถหลวมแล้วนะครับก็เทสแล้วนะครับกำลังอัดเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเลขชัดนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ ลืมเลย สั่งซื้อนะครับได้ที่ทาง Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับenduro ได้เลยนะครับผม เข้าไปใน Lazada หรือว่า Shopee พิมพ์ไป enduro ก็ขึ้นนะครับตัวนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมา test ความร้อนกันนะครับคลิปหน้านะครับเป็น test ความร้อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ